อ่าพี่เนตครับก่อนที่จะทำรั้วไฟฟ้ากันช้างเนี่ยครับมันมีปัญหาอะไรยังไงบ้างครับตรงที่ดินตรงนี้
อ๋อค่ะ เออช้างเนี่ยเข้ามาในพื้นที่เนี่ยตั้งแต่ประมาณปีหกหนึ่งนะคะ ก็แล้วก็เพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำความเสียหายให้มหาศาล โดยเฉพาะปีหกสี่ที่ผ่านมาเนี่ย ช้างเข้าไปทำลายผลไม้เนี่ยประมาณอย่างน้อยเนี่ยมะม่วงมหาชนกเนี่ยประมาณร้อยกว่าตันนะคะ ทั้งหักกิ่งก้านด้วยหักโค่นต้นด้วยนะคะ แล้วก็ทุเรียนเนี่ยประมาณสักสิบห้าต้น ซึ่งเป็นต้นใหญ่ๆก็ประมาณมูลค่าประมาณห้าประมาณห้าตันได้นะคะ นี่ก็ล้มพังเสียหายมากนะคะ แล้วเราก็เลยคิดว่าเราเนี่ยจะป้องกันยังไง ให้เขาเนี่ยไม่เข้ามาในพื้นที่ให้ได้ เดิมเราก็เคยทำรั้วไฟฟ้าเล็กๆแบบชาวบ้านทำนะคะ มันก็ไม่ได้ผล เพราะว่ารั้วนั้นน่ะมันเป็นลักษณะของเสาที่มันเป็นไม้ ไม่มีกระแสไฟฟ้า แล้วก็ตัวกระแสไฟฟ้าก็ไม่ไม่เสถียร คือไม่ไม่สามารถที่จะใช้ได้ตลอดเวลา มันก็เลยทำให้ช้างก็ยังพังล้มไปได้นะคะ นี่ก็เลยมาคิดว่ามีวิธีเดียวแหละที่จะต้องทำนี่คือรั้วไฟฟ้า แต่ทำอย่างไรต้องหารั้วที่ชนิดที่ถาวรที่จะอยู่แล้วแข็งแรงทนทาน เพราะเราดูดูลักษณะพฤติกรรมของช้างเนี่ยเราเราเห็นเลยว่าเขาทำลายรั้วแบบไหนเข้ายังไง เพราะว่าเรามีกล้องวงจรปิดในบริเวณสวนที่เราจับภาพได้นะคะ ก็เรามาคิดอยู่ว่ามันต้องทำอย่างเดียวที่เราจะป้องกันเขาได้คือรั้วไฟฟ้า ก็ลองมา search ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็มาเจอบริษัทเนี้ยนี่ก็ลองคุยดูว่า ถ้าเกิดเราต้องการทำรั้วไฟฟ้าเพื่อป้องกันช้างเนี่ยจะทำได้แค่ไหนยังไง มีโอกาสได้หรือเปล่า เพราะว่าเราก็ไม่เคยลองแล้วก็เราไม่เคยเห็นที่ไหนทำอย่างเงี้ยนะคะ ก็เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาดูในพื้นที่ แล้วนี้พอเสร็จแล้วเราก็ดูว่าโอ้โหพื้นที่เรานี่ใหญ่พอสมควรเพราะพื้นที่ประมาณสี่ร้อยไร่ ก็สำรวจดูแล้วกันประมาณสักสี่กิโลได้นะคะ นี่เราก็เลยคิดว่าในเมื่อถ้าเราจะทำแล้วเนี่ยเราอยากจะลองก่อนว่าถ้าเราทำในพื้นที่แคบๆเล็กๆ ซึ่งเป็นแปลงผลไม้เล็กๆประมาณสักสี่ห้าร้อยต้นเนี่ยเอ่อมะละกอฮาวายเนี่ยซึ่งเดิมเนี่ยมันมีแปลงหนึ่งที่ทำแล้วทำแปลงมะละกอฮาวาย ช้างก็เข้ามาจากสี่ห้าร้อยต้นเนี่ยจนกระทั่งเข้ามาล้มทุกคืนทุกคืนทุกคืนกินต้นจนกินลูกกินต้นจนหมดไม่มีเหลือ เราก็เลยคิดว่าไอเนี่ยมันคืออาหารของมันแล้วล่ะฉะนั้นถ้าเราเราทำอีกแปลงหนึ่งเนี่ยแล้วเราปล่อยแบบนี้อีกไม่ทำเนี่ยช้างก็ต้องเข้าอีกแน่นอนฉะนั้นเลยเราก็เลยลองทำก่อนว่าในหกร้อยต้นเนี่ยที่เราจะล้อมมะละกอฮาวายเนี่ยถ้ามันเอาอยู่ช้างไม่เข้ามาทำลายแล้วเนี่ยเราก็จะมีโครงการที่จะทำทั้งหมดสี่ร้อยไร่เนี่ยทำทั้งหมดแน่นอน นี่ก็เลยให้เจ้าหน้าที่ก็เลยทางบริษัทก็เลยมามามาติดต่อเรามาคุยกับเราแล้วเราก็ลงมือทำพื้นที่ประมาณห้าพื้นยาวประมาณห้าห้าครึ่งกิโลห้าร้อยเมตรได้ หลังจากคืนนั้นมาตั้งแต่ทำนะคะ ช้างเข้าถามว่าเข้าช้างมาไหมมา มาทำลายไหมมันมาโดนตัวของลวด แต่มันไม่สามารถเข้าได้เลย มันไม่สามารถเข้าไปได้เลย เพราะว่าคืนที่มันเข้านั่นน่ะหลังจากนั้นประมาณสักไม่ถึงอาทิตย์เนี่ยนะคะเขาก็มา แล้วเขาพยายามที่จะพังรั้วเนี่ยเข้าไปให้ได้ เราได้ยินเสียงร้องแบบสนั่นหวั่นไหวไปทั้งสวนเลย ได้ยินเสียงดังมาก รู้เลยว่าเขาโดนแล้วล่ะ โดนรถไฟฟ้า แล้วพอตอนเช้าเราก็เข้าไปดูในพื้นที่ ไม่มีรอยที่เข้าไปได้เลยนะคะ เราก็เลยรู้ว่ารั้วตัวเนี้ยมันกันช้างได้คือร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่แค่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะช้างเนี่ยแค่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเข้าได้เนี่ย มันก็จะไม่เหลือ แต่อันนี้คือคือร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นมาเราก็ไม่เคยลุกขึ้นมาต้องมาตื่นกลางคืนเพื่อจะไม่มาไล่ช้างสำหรับแปลงนี้อีกเลยนะคะ อันเนี้ยคือคือบอกได้เลยว่าเราเราเราเองเนี่ยเราอยู่กับสวนตลอดเวลาเลยฉันอยู่ที่นี่สามร้อยหกสิบห้าวันยี่สิบสี่ชั่วโมงฉันอยู่กับแล้วแปลงนี้มันแปลงที่เราทำตัวรั้วไฟฟ้าเนี่ยเราทำด้านหลังของบ้าน ซึ่งปกป้องตัวบ้านเราด้วย เพื่อเพื่อที่จะไม่ให้เข้า เราก็รู้เลยว่ามันป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วในในราคาที่เราคิดว่าอันเนี้ยมันคุ้มค่ากับการลงทุน เพราะผลผลิตเรากว่าจะได้ผลผลิตมา แต่ละอย่างลงทุนเป็นปี ลงทุนเป็นล้านบาท ไม่ใช่ลงทุนเป็นพันบาท ถ้าผลผลิตมาแล้วช้างกินไปหมด ก็คือเราคือศูนย์มันไม่มีเหลืออะไรเลย แต่ถ้าเราป้องกันด้วยด้วยวิธีนี้เนี่ยช้างเขาแค่เจ็บเขาเข็ดแล้วเขาไม่มาเขาไม่ตาย แต่เราสามารถที่จะปกป้องทรัพย์สิน ปกป้องผลผลิตของเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็แล้วตรงเนี้ยเราก็รู้แล้วว่าตรงเนี้ยทำได้แน่นอนงั้นก็จากนี้ไปแหละก็มีโครงการอีกไม่นานเนี้ยก็ต้องทำพื้นที่ทั้งหมด สี่ร้อย ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ประมาณประมาณ สามกิโลครึ่งนะคะ ก็คิดว่าจะล้อมตรงนี้แหละเพราะหนึ่งคือปลอดภัยกับตัวช้างด้วยเขาแค่เจ็บเขาไม่ตาย แล้วเราเองก็ปลอดภัยกับทรัพย์สินและชีวิตของคนงานของพวกเราที่จะอยู่ในในบริเวณรั้วที่ล้อมนี้ด้วยนะคะ
เป็นไงบ้างครับหลังจากโดนลวดไฟฟ้าช็อตครับ
นั่งพักอยู่ประมาณสิบนาทีใต้ต้นไม้ สะเทือนเลย <laughs> วิ่งเลยไม่คิด
แรงแรงแรงไหมครับ
แรงมากแรงมาก
ครับผมแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรใช่ไหมครับ
สะดุ้งสะดุ้ง ไม่ไม่ไม่ แรงมากแรงมาก
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับ <laughs>